มมาพี่อิงมาจากไหนพี่อิงมาจากไหนรักกับแฟนกำลังได้ฟิลจู่ๆพี่อิงมาจากไหนช่างน้าแปลกใจแต่แฟนคุณ่ะเพลอเมื่อไรก็แค่โทรมาเดี๋ยวพี่อิงจะพาไปพาไปปั๊บปาาดาวปับปาดาวทัวร์คอนเสิร์ตเราเราก็อ้าวไทยแลนด์สไตล์เดี๋ยวพี่วอลซีอยู่โน t นกำลังทอล์กอินกับเฝ้าเิมโค้ดินเราก็นอนดู าต้องเป็นเช่นไรก็จะยอมทุกทน Baby girl you are my sunshine ทำหัวใจฉันมันส <She S 1> ั่นไหว My rain in my fall and I can't get her out of my mind she the fucking sky and I'm lost in her eyes every time when she smile I can't lie baby baby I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 , I, I can't get you out of my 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 my, my. สองแสงคลายความเน็บหนาวนจะเข้ามาแทนทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปและไม่มีวันเหมือนเดิมจะไม่มีวันเปลี่ยนใจเพราะไม่มีใครเหมือนเธอแต่เราจะรักกันได้อย่างไรเราจะรักกันได้อย่างไรในเมื่อเธอก็มีคู่ใจฉันไม่รู้ว่าต้องทำเช่นไรอดใจแต่รอรอเธออยู่ตรงนี้สักวันเธออาจมองมาสักทีจะให้ผมต้องรอ อีกนานสักเท่าไร Would you be my sunshine Let me see the sunrise. Long s u n r i s e มาลองดูแค่วันที่จะรักเธอ <c oughs> จนวันตาย n s h น n e My r a i n and my fallin I can't get her out of my mind s h e the fucking sky and I'm lost in her eyes every time when she smile I can't lie baby baby I, I